ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะไปเรียนรู้กันในหน่วยที่ สิบสอง สิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ ประโยชน์และการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ เราไปดูประโยชน์ก่อนนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนะคะ อายกตัวอย่างเช่น ประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็ให้ประโยชน์นะคะ ให้ร่มเงานะคะ ผักพืชนะคะ ก็ให้ใช้เป็นอาหารนะคะ บ่อน้ำนะคะ หรือสระน้ำนะคะ ก็ให้ประโยชน์กับสัตว์น้ำนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ต่อไปการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เรานะคะก็ต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ทิ้งขยะลงพื้น ไม่ทิ้งลงในแม่น้ำใช่ไหมคะ เพราะจะทำให้น้ำเน่าเสียนั่นเองนะคะ เราต้องช่วยกัน ดูแลรักษานะคะ ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ประโยชน์และการ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทำกันอยู่สามหน้านะคะ ค่ะ เด็กๆ เราไปดูหน้าแรกกันเลยนะคะ หน้านี้เลยค่ะ หน้าแรกนะคะ เขาให้เด็กๆฝึกอ่านคำที่กำหนดให้นะคะ แล้วเขียนคำลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตามข้อความนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเลี้ยงไก่ไว้เก็บ ไว้เก็บอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ไว้เก็บไข่นั่นเองนะคะ เด็กๆก็เอาคำว่าไข่ที่อยู่ข้างบนนะคะ ลงมาเขียนใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไป ข้อต่อไปนะคะ คุณครูฝากให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยสอนการบ้านให้น้องเพิ่มเติมด้วยนะคะ ต่อไปหน้าที่สองนะคะ หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สองนะคะ เขาให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ใส่ภาพเด็กที่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ และกากบาททับภาพเด็กที่ไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ ต่อไปหน้าที่สามหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สามนะคะ เขาให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ และโยงเส้นรูปภาพ ขึ้นไปใส่ภาพสถานที่นะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ คุณครูฝากให้ผู้ปกครองช่วยสอนการบ้านน้องเพิ่มเติมด้วยนะคะ และคุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ฝากเด็กๆไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ